ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน เมื่อวานนี้ไปโชคไปหมาแน่บ่ครับ ส่วนผมเฉียดไปแต้มหนึ่งครับ เก้าหกหนึ่งพี่น้องชุดเต็ม ครับ เขาตะลักร้อยนะครับลักร้อยแต่ว่า บ่เด่นดอกแต่ว่า เขามาในชุดเต็มนะครับเนาะ หลักสิบกับเขาตัวรองนะครับนะ หลักหน่วยบ่เขาครับแก้ตัวไหมครับหลักหน่วย หลักหน่วยมาที่สองอันนี้บ่เขา ส่วนแต้มร่วมกับ ผลออกเก้าหก สองนะครับเนาะ แต้มเจ็ดกับเขาอยู่ครับแต้มเจ็ดแต้มร่วม ส่วนแต้มสองตัวกับ ผลออก หกสองกับ แต้มแปด อ่ากับเขาอยู่ครับแต้มชนแล้วรอติดตามนะครับงวดหน้านะครับเนาะ ครับจับชุดกะบ่ให้ดอกพี่น้องบ่ได้ มันบ่เข้าสุกหลักอันนี้ ผมบ่ได้เอา อ่า ชุดเต็ม ผมตัดมาให้พี่น้องเบิ่ง ก็เจียดไปเนาะครับเนาะ ส่วนล่างออกศูนย์ศูนย์เนาะครับโอ้ จะมัน คือสิล็อกเนาะครับเนาะ ครับ ส่วนดับหลักหน่วยก็ดับผ่านอยู่ครับพี่น้องดับผ่านอยู่ อ่ามันเด่นก็มีเหลือสองอยู่พี่น้อง ดับหลักหน่วย ห้าสูตร ผ่านทุกสูตรอยู่แต่ว่า ผมบ่ได้มาเขียนใส่ใบนี้ผมเขียนใส่ใบก่อนนะครับ ใบที่ผมลงก่อนนะครับเด้อ ผมก็คิดบ่พอใน สรุป มันก็เหลือเด่นอยู่มีสองอยู่ครับ ดับหลักหน่วยห้าสูตรดับผ่านอยู่ ส่วนหลักร้อยก็ อันนั้นชน ได้สี่สามเจ็ดแปดเก้าครับ ตัดก็บ่ถือครับ คันเอาชุดเต็มก็ ถือว่าผ่านเนาะครับเนาะ ส่วนวันนี้ ชนสามสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ผมคิดเบิ่งแล้วสองสูตรแล้วก็เลยอีกสองสูตร อาจสิชนหน่อยกว่านี้ก็ได้ ครับ ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิลงให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะคิดให้ ลงให้มื้อนี้แหละ ก็ทักทายพี่น้อง แค่นี้เนาะครับเนาะ เอ่อเลขก็เลขออกตัวเก่าเนาะพี่น้องก็ เงียบเงียบเงาอยู่ดอกผมว่า หกสองวันนี้ไหม ศูนย์ศูนย์ คักขนาดเลยพี่น้อง เว้ยเป็นลม ครับก็ สูตรก็เป็นแนวทางนะครับเนาะอ่า ก็มีเขามีรถหลายอาจารย์ก็ได้อืมก็บ่ ได้ ว่าผู้ใดหรอกครับเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางมันมักก็นำไปใส่ ครับเลขสามตัวก็หนึ่งในพันเนาะพี่น้องเนาะ เลขสองตัวก็หนึ่งในร้อย มันก็ เข้ายากอยู่ ก็ สรุปแล้วก็หลักร้อยก็ สามสี่สามเจ็ดแปดเก้าเนาะก็ถือว่าผ่าน แต่ว่าผม เน้นบ่ถือซื่อ แต่ว่างวดนี้ผมคิดไปแล้วสองสูตรมันได้สามตัวนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะคิดอีก สองสูตรมานี่เดี๋ยวผมสิลงให้เลย แค่นี้นะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ กินกาแฟกันนะพี่น้องนะ